นะคะเราก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่าน้องเต็มที่เสมอนะคะ
ครับวันนี้รู้สึกว่าโอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เซอร์ไพรส์มากเมื่อสักครู่ขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ช่อดอกไม้ช่อแรกมาจากไหนเอ่ย เห็นต้องบอกว่าอย่างเงี้ยแบบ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 เมื่อกี้มองไม่ทันอยากได้ยินจากปากอิงฟ้าว่าเมื่อสักครู่เป็นช่อดอกไม้จากใครครับ
มาจากชาล็อตค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะฮะเอ็มออน
ค่ะ
เราก็ติดตามนางงามอยู่แต่ว่าติดตามแบบไม่ได้ใกล้ชิดติดเท่าไหร่แต่ว่าอยากรู้ว่าชาล็อตคือใครเหรอครับ
พี่ก็งง
เห็นแต่เขาบอกว่าอิงตอนแรกพี่เข้าใจว่าน้องอิงฟ้านามสกุลชาล็อตตอนแรกนึกว่าเป็นลูกครึ่งไง
นึกว่าเป็นลูกครึ่ง
สรุปแล้วว่าชาล็อตคือใครครับอิงฟ้าค่ะ
เป็น roommate ค่ะเป็น roommate
เป็น roommate จริงหรือไม่เอ็มออน
ของเพิ่นต้นน่ะ
เอากระสร้างแล้วล่าสุดได้ข่าวว่าได้ที่ดินผืนใหม่อยู่ต่างประเทศอิงฟ้าชาล็อต จริงไหมครับ
จริงค่ะ
โอ้ เสียงปรบมือกับน้องอิงฟ้าด้วยครับเป็นแฟนครับ
เดี๋ยวค่ะก่อนจะให้น้องไปพักขอถามนิดนึง
ได้
อากาศร้อนเลยลูกทำไมหนูหน้าแดงจัง
ธรรมดาโลกมันเป็นสี
ชงเก่งมาก ก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ก็ยังคนเยอะอยู่เหมือนกันตอนแรกเราก็แอบหวั่นว่าเอ๊ะเมื่อวานมากันเยอะแล้ววันนี้จะเบื่อกันไหมจะมากันอีกหรือเปล่าพรุ่งนี้มาอีกไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหน่ารักจริงๆครับสามวันติดเลย
ขอบคุณนะคะก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นนักร้องไม่ว่าจะเป็นหมอลำหรือว่าเป็นนางงามนะคะเมื่อไหร่ที่มีแฟนคลับหรือว่ามีกำลังใจมีแรง
ครับ ครับ
support เนี่ยเราก็มีพลังดีๆที่อยากจะส่งมอบให้กับคนดูแล้วก็แฟนคลับวันนี้ขอบคุณพวงมาลัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณดอกไม้จากแฟนคลับด้วยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวอิงฟ้ามีโชว์สนุกๆนะครับในช่วงต่อไปเดี๋ยวสักครู่นะฮะเจอกันแน่นอนเสียงปรบมือกับอิงฟ้าวราหะครับมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ครับที่ร่วมโชว์